ทิดสมปองฮะเห็นก็มีข่าวเนี่ยไปออกรายการไปพูดทำนองว่าแอบหลงรักบุ๋มปนัดดา ผมดูแล้วเนี่ยนะทิดสมปองเนี่ยแกพูดแต่ละดอกเนี่ยมันหมิ่นเหม่เหลือเกินอ่ะไปพูดว่าไปแอบรักแอบชอบอะไรคุณบุ๋มเนี่ย คำพูดแบบนี้ก็คุณบุ๋มก็สวนกลับมาแล้วนะครับก็พูดอะไรก็ต้องระมัดระวังหน่อยก็วันนี้ก็มาอีกแล้วครับทิดสมปองฮะเห็นก็มีข่าวเนี่ยไปออกรายการแซบหรือรายการอะไรเห็นก็บอกว่านะผมไม่ได้ดูนะมีคนก็ส่งมาเขาบอกว่าอะไร ไปพูดทำนองว่าแอบหลงรักบุ๋มปนัดดา <laughs> ผมดูแล้วเนี่ยนะทิดสมปองเนี่ยแกพูดแต่ละดอกเนี่ย นะมันหมิ่นเหม่เหลือเกินอ่ะ เนี่ยไปพูดว่าไปแอบรักแอบชอบอะไรคุณบุ๋มเนี่ย นะ คำพูดแบบนี้ก็คุณบุ๋มก็สวนกลับมาแล้วนะครับก็พูดอะไรก็ต้องระมัดระวังหน่อย คือการพูดแบบนี้บางสิ่งบางอย่างนะส่วนตัวผมนะ ในฐานะที่ผมก็เป็นคนอยู่ทางสื่อนะ ผมว่าคำพูดแบบนี้ก็ไม่ค่อยจะเหมาะสมเท่าไหร่นะ อาจจะก้ำกึ่งในการล่วงละเมิดทางเพศหรือไม่ นะเราจะพูดไปแอบชอบแอบ รักอะไรคนอย่างคุณบุ๋มมันต้องคิดนะ ผู้หญิงก็จะเสียหายไหมมันจะเหมาะสมไหมผมว่า เราต้องคิดก่อนพูดนะครับฝากทิดสมปองนะผมก็รู้จักดีนะ ฝากคิดลองดูเวลาจะพูดอะไรคิดทิดสมปองนี่ก็อย่าพยายามเอ่ยชื่อผมบ่อย คนจะมาด่าผม นะครับนี่หนุ่มกรรชัยนี่อันนี้คุณบุ๋มก็บอกระมัดระวังคำพูดหน่อย นะไปพูดว่าแอบรักแอบชอบอะไรเขาเนี่ย มันจะดีแล้วแต่ผมว่าไม่ควรนะต้องระมัดระวังคำพูดนะผมว่ามัน นะครับต้องกลับไปคิดหน่อยนะ ศึกใหม่ๆก็จะ พูดทำนองจะเตะปากพี่ศรีท้าชกบ้างอะไรบ้าง มันจะไปกันใหญ่ นะครับเนี่ยจะไปกันรอดไหมเนี่ยนะคุณทิศเนี่ย ก็ นะไหนๆก็บวชเรียนมาถึง30 ปีนะครับก็ฝากนะครับว่าก็ต้องระมัดระวังนะ ความรู้ความสามารถทิดสมปองนี่ก็มีเยอะแต่ก็ต้องระมัดระวัง นะครับนะต้องระมัดระวังเนี่ยบางคนบอกต้อง ดูคำถามพิธีกรว่าเขาตั้งคำถามมาอย่างไร บางคนนะครับเพราะนั้นเนี่ยพิธีกรตั้งคำถามมาก็ต้องระวัง เราไม่จำเป็นต้อง ตอบทุกคำถาม บางคำถามต่อไปเนี่ยเราเสีย นะครับระวังนะครับเป็นห่วงทิดสมปอง นะครับนะเป็นห่วงนะตอนนี้เริ่มเป็นห่วงแล้วเดี๋ยวทำไมทำมาเนี่ยมันจะ เหนื่อย นะครับด้วยความห่วงใยในฐานะคนรู้จักกัน ผมไม่ได้สนิทอะไรกับทิดสมปองนะครับแต่ก็รู้จักกัน นะครับก็เคยเจอที่ช่อง3เจอกับหนุ่มกรรชัยเจอกับทนายสงกรานต์เจอกันหลายครั้งอะ นะก็ฝากบางคนบอกชอบตอนเป็นพระพอสึกมาแล้วดูท่าทางแปลกๆนะครับนะอาจจะบวชมานานหรือเปล่าหรืออะไรยังไง นะครับก็พยายามปรับตัวหน่อย นะปรับตัวนะครับว่านะอย่างน้อยๆเราบวชเรียน30 ปีเนี่ยน่าจะได้อะไรมาบ้างอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ นะ นะครับ นะครับนะก็ว่ากันไปนะครับ นะผมไม่ได้สรุปอะไรนะครับ นะเป็นการแสดงความคิดเห็นในฐานะ ส่วนตัวบางคนบอกเก็บกดมามากเกินไป นะครับนะ นะครับ ไพวันยังนิ่งกว่าใช่ใช่นะทิศไพวันยังนิ่งกว่า นะครับนะดูแล้วการพูดการอะไรต่างทิศสมปองเนี่ยนะช่วงหลังเนี่ยถูกวิพากษ์วิจารณ์นะครับผมดูนะจะโฉงฉางไปหน่อยคำพูดอะไรเนี่ยมันไปกระทบกระเทือนคนอื่นก็ต้องระมัดระวัง <laughs> ระมัดระวังปากสิ่งที่พูดเนี่ยเคารพ นะเป็นห่วงกันนะครับ นะครับ